สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบ real ๆจาก Hitachi สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวหม้อหุงข้าว Hitachi ระบบไมโครคอมพิวเตอร์ค่ะสำหรับรุ่น CH นะคะ มีด้วยกัน 2 ขนาดค่ะ นั่นก็คือขนาด 1 ลิตร หุงข้าวได้สูงสุดประมาณ 5 ถ้วยครึ่ง และขนาด 1.8 ลิตร หุงข้าวได้สูงสุดประมาณ 10 ถ้วยค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมสีขาว พร้อมดีไซน์เรียบและมน มินิมอล และน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ดีไซน์ก็ง่ายต่อการใช้งาน มีเพียง 4 ปุ่มกด ซึ่งมีขนาดใหญ่ กดง่าย ไม่งงแน่นอนค่ะ ฮิตาชิออกแบบฝาระบายไอน้ำให้สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างนะคะ ใช้ไปนานๆ อาจเกิดการอุดตันค่ะทำให้ไอน้ำไหลย้อนกลับเข้าไปในหม้อ ซึ่งนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าวเสียเร็วค่ะ หม้อในของหม้อหุงข้าวฮิตาชิรุ่น CH มีความหนา 1.5 มิลลิเมตร เพื่อความคงทนแข็งแรง ให้เราได้ใช้งานไปอีกนานเลยค่ะ พร้อมเคลือบพิเศษ 4 ชั้น สามารถป้องกันข้าวติดหม้อได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หม้อหุงข้าวฮิตาชิรุ่น CH มาพร้อมโปรแกรมหุงข้าวอัตโนมัติ 6 โปรแกรมค่ะ ได้แก่ข้าวขาว ข้าวกล้อง ซึ่งหม้อหุงข้าวรุ่นนี้สามารถหุงข้าวกล้องได้อร่อย หอม นุ่ม อยากท้าให้ลองเลยค่ะ แล้วก็ยังมีโปรแกรมหุงข้าวต้ม โจ๊ก และโปรแกรมนึ่งค่ะ ส่วนการนึ่งก็สะดวกสบายง่ายนิดเดียว ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม เพราะว่ารุ่นนี้เขาแถมถาดนึ่งมาให้พร้อมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถอุ่นข้าวได้ 8 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ ใครที่กำลังมองหาหม้อหุงข้าว ที่มาพร้อมโปรแกรมหุงข้าวอัตโนมัติจากแบรนด์คุณภาพดีที่น่าเชื่อถือ มีดีไซน์ที่ดูดี แถมยังใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน นึ่งอาหารได้ อุ่นข้าวได้นาน 8 ชั่วโมง ไม่ต้องทิ้งให้เสียดาย รับรองเลยว่าหม้อหุงข้าวฮิตาชิรุ่น CH ถูกใจคุณแน่นอนค่ะ
Hitachi, inspire the next.